ก็อีกภารกิจหนึ่งที่หลวงปู่ต้อง รีบเร่งทำเพราะว่า ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้ว เมื่อวานนี้สองสามวันก่อนนู้นทำบ้านให้กับน้องๆแมว ตอนนี้บ้านน้องๆแมวก็ ชะลอแป๊บหนึ่งก็ทำอยู่แต่วันนี้มาทำบ้านให้กับ รถ รถคันงามก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้ว ไม่มีที่จอดรถรถคันใหม่ซึ่งรถที่เป็นรถไฟฟ้าที่คุณโยม ได้ถวายมา โยมดรจ๋าถวายมาก็ กำลังเตรียมหลังคาทำหลังคาใหม่ โดยช่างประจำวัด วันนี้ขับรถเข้ามา เป็นทั้งรถเป็นทั้ง นั่งร้านขึ้นที่สูง ขับเข้ามาถึงนี้เลยครับ เพื่อใช้เหยียบขึ้นเป็น เป็นนั่งร้าน ขึ้นไปทำหลังคาตรงนี้ ก็เริ่มมาตั้งแต่เช้าแล้ว คาดว่าเดี๋ยววันนี้ก็คงจะแล้วเสร็จ ฝนอุตุนิยมว่าจะมีฝน ก็เสร็จคงจะเสร็จทัน จะได้รถเข้ามาจอดตรงนี้ ชาร์จแบตตรงนี้ได้ครับ คือต่อหลังคาออกจากกุฏิหลวงปู่ไป อยู่ด้านหน้ากุฏิหลวงปู่นี่ ใกล้ๆกับ ศาลา พักรับรองคณะศรัทธาที่มาทำบุญ ต่อจากตรงนั้นมาให้กว้างขึ้นมาครับ เพื่อจะได้ไปที่สำหรับจอดรถไฟฟ้า เมื่อวานมี เอฟ ซี ถามว่า ช่างมีคนเดียวหรือ อ๋อมีมีเยอะหลายคนแต่ว่าเขารับงานที่อื่นไปแล้ว งานของเราไม่ใช่งานอ่าใหญ่โตอะไร เป็นงานซ่อมบำรุงงานต่อเติม ไม่ใหญ่ช่างเขารับงานที่อื่นไว้ ทำทำบ้านที่เป็นหลังๆเขาก็ต้องไปทำทางนู้นก่อน เราก็มีช่างอาสา ประจำวัด ทำทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง ตัดไม้ขนไม้ขนบ้านแมว มุงหลังคาเปลี่ยนหลังคา ด้วยรถ คู่ชีพคู่ใจคันนี้ครับ ครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาดูแลน้องๆเหมียว พุทธสถานวัดปงชัย และน้องเหมียวชุมชนป่าคุรัว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป สำหรับน้องๆเหมียวก็ มีจับจองอยู่บ้านกันคนละหลังครอบครัวละหลังละหลังไปแล้ว ก็ยังมีค้างอยู่อีกสองครอบครัวที่ยังไม่ได้ย้ายไป เนื่องจากว่า แม่ เนื้อลายลูกเขายังเล็กอยู่เนาะ ลูกยังเล็กได้ไม่ไม่ยังเดินไม่ได้ยังเดินเองไม่ได้ก็ต้องอยู่ดูแล ใกล้ชิด ส่วนแม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลาย ลูกเขาก็กำลังมาใหม่ เขาพาไปแล้วแหละเขาจับจองที่บ้านแล้วแต่เขาพาไปแล้ว ลูกๆคงยังไม่ไม่กล้าออกสู่สายตา เมียเหมียวด้วยกันก็เลยยังไม่กล้าไป ครับสำหรับแม่เนื้อแม่เนื้ออ่อน แม่เนื้ออ่อนตอนนี้เขา อยู่คนเดียวแล้วครับ อยู่คนเดียวแล้วเนื่องจากว่าลูกเขาโต ลูกเขาโต เดือนครึ่งแล้ว ได้เดือนครึ่ง ก็พอดีมีผู้ใจบุญผู้มีใจบุญขอ อาสา รับไปดูแล รับไปดูแลเรื่องซึ่งซึ่งลูกเขาก็ไม่กินนมแม่แล้วเพราะแม่เขา ไม่ให้กินนมแล้วเพราะฟันขึ้นมาฟันขึ้นงอกยาว เขาก็เลยขอ ไปดูแล หลวงปู่ก็ อนุญาตให้เขานำไปดูแลแต่เขาบอกว่า ไม่ต้องออกไทยไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าออกสื่อออกคลิปออกชื่ออะไร เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อย อยากจะออกสื่อ ก็ขออนุโมทนาบุญกับกับ โยมคนนั้นไปแล้วเนาะเพราะเขาเป็นคนรักแมวรักแมวแล้วก็ชอบแมวตัวนี้แมวลูกของแม่ แม่เนื้ออ่อนนี่สองสองตัวนะสองชีวิตครับ เขารับไปดูแล ก็ ขออนุโมทนากับกับคุณโยมที่รับไปดูแล ซึ่งเขารับเคยเอาไปแล้วสามครั้งแล้วเนาะ สามครั้งแล้วซึ่งเมื่อก่อนก็ตอนนั้นก็รับแมว รับแมวที่บาดเจ็บไปดูแลตอนนี้ก็เติบโตดูแลรักษาหายดิบให้ดี วิ่งเล่นกันได้ที่บ้านเขานะ เขาเป็นคนชอบชอบแมว แต่ชอบแบบไม่ไม่ไม่อยากออกสื่อก็ ไม่เป็นไรหลวงปู่ก็ทำตามเจตนาของท่าน ก็ขออนุโมทนาบุญขอ แจ้งให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ทราบกันว่าลูกๆเขามีผู้ดูแลแล้ว ครับถ้าอยู่กับหลวงปู่เขาอาจจะ หลวงปู่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะเขาโตแล้วเขาอาจจะไปนู่นไปนี่ได้ แต่อยู่กับเจ้าของที่เขาดูแลอย่างจริงจังดูแลอย่างใกล้ชิดนั้นก็ จะ ได้ดีกว่าหลวงปู่ดูแลครับ ครับก็ขออนุโมทนาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ทุกคนทุกท่านทั่วการทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ